ต่อมานะคะให้เรากดไปที่ปุ่มรูปไฟนะคะ ถ้าเราทำการกด1ครั้งนะคะ ไฟหน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ของกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ SOKKIA นะคะ รุ่น IM52 ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีปุ่มฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ ปุ่มสีแดงนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อขึ้นมายังหน้านี้นะคะ ให้เราทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมนะคะ และลูกน้ำฟองยาวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นนะคะกดโอเคที่ F1 ค่ะ ต่อมานะคะ ปุ่มรูปดาวนะคะ จะเป็นปุ่มการตั้งค่านะคะ โดยบรรทัดแรกนะคะ จะเป็นการเปิด tilt sensor นะคะ ต่อมานะคะ บรรทัดที่2นะคะ จะเป็นการเพิ่มความเข้มของแสงหน้าจอนะคะ โดยเราจะกดที่ซ้ายขวานะคะ ต่อมานะคะบรรทัดที่3นะคะ จะเป็นการเพิ่มความเข้มของเส้นสายใยนะคะ เราก็จะเพิ่มที่ปุ่มซ้ายขวาเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะบรรทัดที่4นะคะ จะเป็นการเลือกชนิดของหน้าเป้านะคะ โดยจะมีนอนปีซึมนะคะ และการใช้ปีซึมนะคะ แล้วก็การใช้แผ่นชีตนะคะ จากนั้นนะคะกด Enter ค่ะ ต่อมานะคะให้เรากดไปที่ปุ่มรูปไฟนะคะ ถ้าเราทำการกด1ครั้งนะคะ ไฟหน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเรากดค้างไว้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ่มตัวเลขและตัวอักษรนะคะ เราจะใช้ไว้ในการป้อนค่านะคะ และปุ่มลูกศรตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ใช้เลื่อนซ้ายขวาแล้วก็บนล่างนะคะ และปุ่ม Enter ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มกดตกลงเข้าใช้งานนะคะ ปุ่ม ESC ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มในการออกคำสั่งนะคะ หรือโปรแกรมต่างๆค่ะ ต่อมานะคะ ปุ่ม BS ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มในการลบข้อความนะคะ ต่อมาค่ะ ปุ่ม Shift ตรงนี้นะคะ จะเป็นการเลือกชนิดของหน้าเป้านะคะ และปุ่มต่อมานะคะ ปุ่มฟังก์ชันนะคะ จะเป็นปุ่มในการเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่หน้าแรกก่อนนะคะ F1 นะคะ จะเป็น Math นะคะ จะเป็นปุ่มในการใช้งานวัดระยะนะคะ F2 นะคะ SHV ค่ะ จะเป็นปุ่มในการดูค่า slope นะคะ F3 ค่ะ0เซตนะคะ จะเป็นปุ่มในการเซตค่าองศาแนวราบให้เป็น0ค่ะ F4 Call นะคะ จะเป็นปุ่มโปรแกรม Coordinate ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะไปดูกันที่หน้าที่2นะคะ กดที่ปุ่มฟังก์ชันได้เลยค่ะ F1 เมนูนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะมีโปรแกรมต่างๆนะคะ ให้เราเลือกเข้าใช้งานนะคะ ต่อมานะคะ F2 ค่ะทิวนะคะ จะเป็นปุ่มในการดูค่าลูกน้ำนะคะ F3 ค่ะ Headset นะคะ จะเป็นปุ่มในการตั้งค่าองศาที่เราต้องการใช้นะคะ ต่อมาค่ะ F4 EDM นะคะ จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ และเลือกโหมดการวัดระยะนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีให้เราเลือกใช้หลายโหมดเลยนะคะ ต่อมานะคะบรรทัดที่ 2 นะคะ จะเป็นการเลือกชนิดของหน้าเป้านะคะ และ PC ตรงนี้นะคะ จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ ต่อมานะคะเราจะไปดูกันหน้าที่ 3 นะคะ กดที่ปุ่มฟังก์ชันได้เลยค่ะ F1 นะคะ MLM นะคะ จะเป็นโปรแกรม MLM ค่ะ F2 นะคะ จะเป็นโปรแกรมศูนย์เซตค่ะ F3 นะคะ จะเป็นโปรแกรม Topo ค่ะ และ F4 นะคะ จะเป็นโปรแกรม SO ค่ะ ให้เรากดออกที่ ESC นะคะ เมื่อเรากดออกมาแล้วนะคะ หน้าจอนะคะก็จะแสดงเป็นข้อมูลของตัวกล้องนะคะ ก็จะแสดงเป็นชื่อรุ่นนะคะ Serial และเวอร์ชันของตัวกล้องค่ะ ส่วน Job ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟล์งานที่เราใช้งานล่าสุดค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ SOKKIA นะคะ รุ่น IM52 ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ